คนบ้า พอกันที
ฮัลโหล พาได สงสัยมือจะเผลอไปโดน ทำยังไงฉันก็ลืมเธอไม่ได้จริงๆ
เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน เพียงมาเติมให้เต็มหัวใจ มันเหงาและไม่มีใครมันนานแสนนาน
เฮ้ย ใจมึงไม่อยากตายจริงใช่ไหมหยุด ถอยออกมา ปล่อย แป้งโทรแจ้งตำรวจ
ค่ะค่ะ
มึงแน่จริงมึง วางปืนมาต่อยกับกู มึงฝากแผลไว้หน้ากูวันนี้กูจะเอาคืน มาต่อยกับกูดิไอ้จอง
ถอยออกไป ถอยออกไป
คุณศิวา คุณศิวาอย่าไปฟังมันนะ
คุณโอเคนะ
ฉันโอเค
วันนี้มึงไม่ตาย วันหลังกูมาใหม่แน่ ไอ้ลูกโจรเพราะพ่อมึงเป็นขี้คุก
หุบปากอย่าคิดว่ากูไม่กล้ายิงมึงเหรอ
จริงแน่จริงมึงยิงกูดิมึงไม่กล้ายิงหรอกถ้ามึงยิงกูนะมึงเป็นเพื่อนพ่อมึงแน่ในคุกอะ มึงยิงปืนเป็นเหรอไอ้ลูกคุณหนูกระจอก
BUGABOO อินเตอร์